บสงกรานต์ปรากฏว่าสินค้าที่ขึ้นราคาเป็นรายการแรกคือไข่ไก่ครับพรุ่งนี้แพงขึ้นอีกแผงละหกบาทครับ เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่นะครับออกประกาศแจ้งปรับราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์ต่อฟองครับจากราคาฟองละ สามบาทสี่สิบ เป็น สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อฟองนะครับและมีผลวันพรุ่งนี้ทันทีครับนายชานุวัฒน์ ศิวโมกข์กรรมการผู้จัดการของบริษัท King Eggs ประเทศไทยนะฮะเอาบอกว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดส่งผลให้แม่ไก่นั้นออกไข่ลดลงเฉลี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเฉพาะไข่ไก่ไซส์ใหญ่เบอร์ศูนย์และเบอร์หนึ่งนั้นตอนนี้ถึงขั้นขาดตลาดก็มีนะฮะยอมรับว่าปีนี้อากาศร้อนจัดกว่าทุกปีทำให้ผู้เลี้ยงไก่ในเล้าเนี่ยแบบเปิดทั่วไปนี่นะครับไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิอุณหภูมิได้เลยนะฮะทำให้ผลผลิตลดลงมาและประกอบกับมีการปลดแม่ไก่จำนวนมากครับคาดว่ามีโอกาสที่ราคานั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแต่ถึงฟองละสี่บาทครับซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าเป็นระดับสมดุลทั้งผู้เลี้ยงเองทั้งผู้บริโภคเองนะครับอย่างไรก็ตามครับจากนี้ไปเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูฝนเนี่ยอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงรุนแรงก็อาจจะมีผลทำให้ไก่ป่วยได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ก็ควรปรับตัวได้แล้วเพิ่มระบบระบายอากาศในฟาร์มหรือพื้นที่เลี้ยงไก่นะครับรวมถึงให้วิตามินที่จำเป็นให้กับทางด้านแม่ไก่ด้วยนั่นเองครับ